มาเอาตูดออกแล้วไม่ไหวอ่ะ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ คุณพระคุณเจ้าช่วยหน่อยนะ มา อ่ะ เบ่ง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  โอ้โอ้โอ้ เบ่งเถอะลูกอ่ะหนูก็เบ่งแต่ลูก ลูกไม่เบ่งอ่ะไม่เบ่งแล้วมันจะรอดไหมเนี่ย พระคุณเจ้าอ่ะ เบ่งมาทีดิเร็ว เบ่ง เบ่งเร็วเร็ว เออออกมาเร็วเร็วเร็วดึงออกมา เบ่งออกมาลูกอืด หัวก็ติดแขนก็ติดขาก็ติด เออ คลอดเลยคลอดเลยคลอดเลยลูก เออน่ะเออน่ะมันออกมาสักที โอ้โห ยังไงอ่ะ ไงออกมาสักทีอ่ะลูกเอออ่ะอ่ะ